นี่คือดอยตาปังจังหวัดชุมพรที่มีทะเลหมอกทั้งปีแม้กระทั่งฤดูร้อน ที่เนี้ยไม่มี พี เอ็ม ไม่มีอากาศร้อนจัด ไม่มีรีสอร์ทหรูตั้งโดอยู่กลางเขา และที่เนี้ยถูกบุกเบิกด้วยสองมือของชายชราคนหนึ่ง ลึกเข้าไปในอำเภอสวีจังหวัดชุมพรที่นี่ถูกค้นพบโดยตาปัง แกคือชายชาวนครสวรรค์ที่ผลัดถิ่นมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านเขาทะลุแห่งเนี้ยตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด ตาปังแกขึ้นมาอยู่ที่ดอยนี้เพียงลำพังสมัยที่ชุมชนแถวเนี้ยยังมีบ้านอยู่แค่ไม่กี่หลังเอง เพื่อชีวิตที่ต้องอยู่รอดเนี่ยแกต้องใช้สองมือของแกถางป่าเพื่อทำสวนผลไม้ตามที่กฎหมายในยุคนั้นจะเอื้อให้อะนะ จนวันหนึ่งก็ได้ไปเจอจุดที่วิวสวยมากๆ จึงลงมาจากดอยและแนะนำให้ชาวบ้านด้านล่างรู้จักในที่สุด หลายสิบปีผ่านไป ดอยตะปังกลายเป็นยอดดอยระดับท็อปในประเทศไทยในที่สุดไม่แพ้ยอดดอยไหนๆในภาคเหนือเลย ปัจจุบันบ้านของแกก็ยังคงตั้งอยู่บนทางผ่านขึ้นดอยนั่นแหละ เป็นบ้านง่ายๆ ไม่ได้ล้อมรั้วหรูหรา แกไม่ได้ใช้ชื่อเสียงตัวเองถางที่ดินทำรีสอร์ท ไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่ดูเป็นนายทุนหาเงินกับธรรมชาติ สิ่งเดียวที่มีคือรถรับจ้างขึ้นดอยเพื่อกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านเท่านั้น ในตอนที่มองทะเลหมอกที่ถูกล้อมไปด้วยกำแพงภูเขาขนาดยักษ์เนี่ย ในใจผมก็คิดขึ้นว่า เอ๊ะ ถ้าเราเป็นผู้บุกเบิกวิวนี้เหมือนกันเนี่ย เราจะทำยังไงนะ คิดไปก็คิดไม่ออก แต่รู้อย่างเดียวว่าทะเลหมอกที่มีแต่ต้นไม้กับภูเขาเพียวๆเนี่ย แม่งมันดีที่สุดแล้วอะ